ที่เห็นนี่ใช่ไหมครับ
ผม ที่เห็นนี้เลยครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเล็กๆไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
ครับ ครับ
เหรียญยอดนิยมของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อรุ่นแรก
ครับ
รูปเหมือนปั๊มขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญพระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเหรียญหลวงปู่หลวงปู่ทวดซ้อนหลวงปู่หงษ์เหรียญพรหมสีหน้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญการสดๆร้อนๆเลยครับ
ครับ
ยิงสามนัดไม่โดนเลยครับ
นี่นะ
สุดยอดเครื่องรางอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเขาเรียกว่ายาเสือดำ
ครับ
ขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรกตลับสีพึ่งหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเจ้าสัวบายนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
เป็นเนื้อชานหมากนะครับ
ครับ
พระปัทวีธาตุเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับ
ครับ
พระปัทวีธาตุพิมพ์พระนาคปกพระปัทวีธาตุนะครับ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็นพิมพ์ลีลามหาโชค
ครับ
พระปัทวีธาตุเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สมเด็จหอบทรัพย์เขาเรียกว่าพระปิดตาพังพการหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสอนอพระเครื่องนะครับ พบกันใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมและศึกษาดูพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับที่วันนี้จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับ แล้วก็มีเปิดให้บูชาบางรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับว่าพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมวันนี้มีรุ่นไหนบ้างนะครับ ครับมาถึงที่ทางร้านแจ็คเสมาแล้วครับ ซึ่งวันนี้เขาจะนำพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับที่จะชมกันนะครับ ซึ่งทางร้านแจ็คเสมาก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษากันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับถือว่ามีพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์ใหม่ๆเลยนะครับ ที่มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปทักทายทางร้านเขาก่อนนะครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เช่นเคยครับวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้มาแบ่งเช่นเคยครับ
ครับ
จะเป็นพระชุดเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ที่เห็นนี่ใช่ไหมครับ
ผม ที่เห็นนี้เลยครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเล็กๆไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็มีทีเด็ดพอสมควรครับ
ครับ ครับ
นี่เลยครับ เหรียญยอดนิยมของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหล่อรุ่นแรก
ครับ
เป็นเนื้อทองลำอู่นะครับ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญใต้ฐานก็อุดด้วยผงมหาราชครับนี่ครับผงมหาราช
อ๋อตรงขอบนะ
นี่ครับ
ครับ
จำนวนการสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
เป็นรุ่นฉลองมงคล แปดสิบสี่ ก็จะต่อโค้ดณเมติบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันคูของหลวงปู่หงษ์เขานะครับ
ครับ
นี่ครับ
อืม
ถ้าเป็นเหรียญหล่อทองทิพย์หลวงปู่หมุนก็ว่ากันที่ สองแสน ขึ้นไปครับ
ครับ
แต่หลวงปู่หงษ์นี่ราคายังจับต้องได้ครับ
ครับ
วันนี้ผมคัดสวยมาแบ่งด้วยกันสององค์
ครับ
สวยจัดทุกองค์
ครับ
ออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับ
นี่นะครับ
ครับ เก็บได้เลยครับ
ครับ
ผมมองว่ารุ่นนี้ยังไงก็อนาคตหลักแสนครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับนี่เลยครับ
ครับ
รูปเหมือนปั๊มขุดสะหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้อทองเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นต่อโค้ดโค้ดมะนะครับโค้ดมะ
อ๋อ ครับ ครับ
เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับนี่ครับ
อืมครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
ครับ
สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย องค์นี่แหละครับ
นี่นะ
องค์นี้สวยมากครับ จมูกคมผิวเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปครับ นี่เลยครับ พระชัยวัฒน์เพชรสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้อนวลิตนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข สี่ สี่ศูนย์สอง นะครับ
อ๋ออยู่ใต้ฐาน
นี่ครับตอก ตอกหมายเลขบริเวณนี้ แล้วก็ต่อโค้ดบริเวณนี้
ครับ
อุดด้วยผงพุทธคุณครับ
ครับ
นี่ครับ งดงามมากครับ นี่ครับ สวยมากๆครับ
ครับ
นี่ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เหรียญหลวงปู่หลวงปู่ทวดซ้อนหลวงปู่หงษ์ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
รุ่นเสาห้ามหาบารมี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะต่อโค้ดเลขห้าไทยนะครับ นี่ครับ
อืมครับ
ถือว่าทูอินวันในองค์เดียว
ครับ
นี่ก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงษ์ซ้อนด้วยหลวงปู่ทวด
ครับ
ถือว่าเป็นสองพระโพธิสัตว์ครับ
ครับ
พระโพธิสัตว์แห่งแดนอีสานใต้ แล้วก็พระโพธิสัตว์แห่งแดนใต้ครับ
โอ้ครับ
งดงามครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เหรียญพรหมสีหน้าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ
ครับ
ก็จะตอกโค้ดอะบริเวณนี้นะครับ นี่ครับโค้ดอะบริเวณนี้
ด้านหลังเรียบเลยใช่ไหม
หลังเรียบครับ ปีสี่ห้าครับ
ครับ ครับ
ก็ถ้าลงกล้องดีๆจะมีรอยจานด้วยนะครับ
อืมครับ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรอยจานหลวงปู่หงษ์หรือเปล่านะครับ
ครับ
สภาพสวยมากครับ นี่ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปครับนี่เลยครับเพิ่งเกิดประสบการณ์ประสบการณ์สดๆร้อนๆเลยครับ
ครับ
ยิงสามนัดไม่โดนเลยครับ
นี่นะ
ยิงในระยะ ประชันชิดด้วยนะครับ
นี่นะ
เขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรหลังยันเกาะเพชร ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ
หลวงปู่หงเหมือนกัน
โอ้ปีห้าหกปีห้าหกโทษทีครับปีห้าหกหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังจะเป็นยันก่อเพชร
ครับ ครับ
ยันก่อเพชรจะดีทางด้านป้องกันคุ้มครองป้องกันนะครับ
ครับ
ก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หงส์นั่งนั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
องค์นี้ก็ถือว่าสภาพสวยเดิม
ครับ
ที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้ครับ
อือฮึ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับนี่เลยครับ สุดยอดเครื่องรางอีกหนึ่งรายการของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เขาเรียกว่าพญาเสือดำ
ครับ
เนื้องิ้วดำหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นไตรมาสดีดี
อืม ครับ
จำนวนการสร้างเพียงสองร้อยองค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับแกะด้วยเนื้องิ้วดำนี่ครับเป็นเนื้องิ้วดำรุ่นไตรมาสดีดีครับ
อืมครับ ครับ ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับ ขุนแผนชัยวรมันรุ่นแรก เป็นเนื้อผงกุเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากครับ นี่ครับวันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันสององค์นะครับนี่ครับ สององค์ แท้ดูง่ายทั้งคู่ครับ
ครับ
สภาพก็เดิมๆครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันครูของท่านนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นขุนแผนชัยวรมันครับ
ครับ
ก็จะมี คราบปวกเดิมๆนะครับแท้ดูง่ายทั้งคู่ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญราคาเบาๆครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ มาเลือกชมได้นะครับ
ครับผม รายการต่อไปนี่เลยครับ ตลับสีผึ้งหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นรุ่นเมตตามหาบารมีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ
ครับ
ด้านด้านในก็จะบรรจุสีผึ้งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนี่ครับ
โอ้
เป็นสีผึ้งแล้วฝังด้วย สาลิกางาแกะนะครับนี่ครับสาลิกา
นี่นะ ครับ
พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์
ครับ
เมตตามหานิยม
ครับ
ค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยครบครับ
ครับ ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์
ครับ
ก็ อันนี้จะหลุดโค้ดนะครับ ปกติจะต่อโค้ดณเมติครับ
ครับ
นี่ครับต่อโค้ดณเมติบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
อ๋อตลับนี้หลุดโค้ดก็ออกให้บูชาไม่แพงครับเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ ครับ
รายการต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ เจ้าสัวบายนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
เป็นเนื้อชานหมากนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นธนสารสมบัติปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ไม่มากครับหลักพันองค์ครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันสามองค์นะครับ เนื้อผงชานหมากหนึ่งองค์
ครับ
เนื้อผงพุทธคุณหนึ่งองค์
ครับ
อ๋อเนื้อชานหมากสององค์นะครับนี่ครับ
อ๋อ
ด้านหน้าก็เป็นเจ้าสัวบายน
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงษ์
ครับ
ทำแจกเพื่อให้กับแจกให้กับคนที่มาร่วมทำบุญบริจาคทุนทรัพย์จำนวนมากนะครับเขาถึงเรียกว่าเหรียญพระผงเจ้าสัว
ครับ ครับ
ใครบูชาก็จะได้เป็นเจ้าสัวนะครับ
ครับ
ขอให้เป็นคนดีมีศีลนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ สองพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีมาแบ่งสามองค์นะครับ
มาเลือกชมได้เลยนะครับ
รายการต่อไปนะครับนี่เลยครับ พระปัทวีธาตุเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับ
ครับ
เป็นเนื้อดินเจ็ดนครเก้าบุรี
อือฮึ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย
ครับ
จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิด สองพัน องค์นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะกดโคดณเมติ
ครับ
กรรมวิธีแบบโบราณสุมไฟแกบแบบโบราณเลยนะครับ
ครับ
พระรุ่นนี้ดีดีมากครับ
ครับ
หลวงปู่การันตีให้เลย
ครับ
ดีร้อยแปดประการครับพุทธคุณครบเครื่อง
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันหนึ่งองค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ มาชมได้นะครับ
องค์ต่อไปก็ยังอยู่ที่ พระปัทวีธาตุ พิมพ์พระนาคปก หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย เป็นรุ่นแซยิดแปดสิบปีบารมีปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ นี่นะ
ครับเป็นเนื้อดินเจ็ดนครเก้าบุรีครับ ด้านหลังก็จะกดโคดณเมตินะครับ
ครับ
เป็นการสร้างแบบโบราณเลยนะครับกดพิมพ์ทีละองค์ด้วยมือทีละองค์ครับ
ครับ อืม
กดโคดตอนเปียกนะครับนี่ครับ
ครับ
พิมพ์พระนาคปกก็สร้างมาเยอะนะครับ
อืม ครับ
ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่าพันองค์หรือสองพันองค์ครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิมๆทั้งคู่ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
ก็ยังอยู่ที่ พระปัทวีธาตุนะครับ
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นพิมพ์ลีลามหาโชค
ครับ
เป็นเนื้อ ดินเจ็ดนครเก้าบุรีนะครับ
อืม
ด้านหลังก็ จะกดโค้ดณเมติแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีมาแบ่งด้วยกันสององค์นะครับก็ถือว่าเป็นพิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญราคาก็ยังจับต้องได้
ครับ
และพุทธคุณนี้สุดยอดมากๆครับ
ครับ
ครบทั้งสี่ธาตุเลยนะครับหลวงปู่ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ สี่พัน บาทเท่านั้นครับ
ครับ มาเลือกมาชมได้นะครับท่านผู้ชม
ก็ยังอยู่ที่พระปัทวีธาตุเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์สมเด็จหอบทรัพย์
ครับ
หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยเป็นเนื้อดินเจ็ดนครเก้าบุรี
ครับ
ด้านหลังก็กดโค้ดณเมติ
อืม ครับ
ปีพศสองพั ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจำนวนการสร้างเพียง
ครับ
สองพัน องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
สมเด็จนี้ก็พุทธคุณก็ครบเครื่องครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายคุ้มครองป้องกัน
ครับ
โชคลาภเงินทองครบครันครับ
ครับ
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกันสององค์ สภาพสวยเดิมๆนะครับผมออกให้บูชาองค์ละ
ครับ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ
นี่นะ ท่านผู้ชมมาเลือกมาชมได้นะครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตาพังพการ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ เป็นเนื้อไม้ตะเคียนปัดทองนะครับ เป็นรุ่นปกเกล้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อืม ครับ
สี่สิบเก้า นะครับ
นี่นะ
รุ่นนี้เข้มขลังมากครับนี่ครับ
ครับ
สวยมาก เดิมๆพร้อมกล่องเลยครับ ปลุกเสกที่นครด้วยนะครับเนี่ย
อืม นี่นะ
แล้วก็ปลุกเสกบนเขาพนมรุ้ง
ครับ
เกจิที่เสกก็จะมีหลวงปู่หงษ์เป็นประธานนะครับแล้วก็เกจิเก่งๆทางภาคอีสานตอนใต้ครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คีวัดศรีลำยอง
ครับ
แล้วก็เก่งๆอีกมากมายครับ หลวงปู่ผาดด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
นี่ครับองค์นี้สวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมไปนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ หลวงปู่หงษ์ครับ
ครับนี่แหละครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาและเปิดให้บูชานะครับ ซึ่งท่านใดที่ชอบนะแบบไหนนะครับก็สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ร้านเขานะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสาม
ครับ
ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชื่อร้านแจ็คเสมาจะอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยนะครับ
ครับ
อ่า ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับ
ครับ
ท่านที่มาไม่ถูกหรือว่าใจร้อนสามารถโทรไปที่เบอร์โทรผมนะครับศูนย์แปด
ครับ ครับ
หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ครับ
ครับ นี่แหละครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์นะครับพรหมปัญโญที่ร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แล้วก็เปิดให้บูชานะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายนะครับ ท่านผู้ชมสนใจรุ่นไหนรายการไหนก็โทรหาเขานะครับ ตามเบอร์โทรที่เขาแจ้งไว้นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับ ก็วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ